อาจจะมี
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ
มีข่ามีตะไคร้
วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกหนึ่งพื้นที่ที่
มี กล้วย มันไม่ใช่ว่าเรารอรอแต่มะพร้าวเดียวอะไรเงี้ยประมาณนี้ยังเข้าใจเลย
ก่อนที่จะ ปลูก ปลูกมะพร้าวนะครับเราต้องทำยังไงก่อนนะครับถึงจะ ให้ มะพร้าวนั้นโตไว นะครับโตไวแล้วก็การเจริญเติบโตนะครับไม่ไม่ชะงักนะครับแล้วเดี๋ยว มา สอบถามพูดคุยกับพี่ศักดิ์เลยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับพี่ศักดิ์ก็ได้เตรียมหลุมมะพร้าวไว้แล้วเนาะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับครับสวัสดีครับวันนี้ก็ <laughs> คนติดตามนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรเนอน
เล่น
มะละกอกับมะเขือ
ครับ
นะคะโอ
นี่นะครับ
้
เดี๋ยวมาบอกเทคนิคนะครับว่า
มา อ่า
ทำยังไงขั้นแรกคือก่อนเราจะปลูกมะพร้าวก็คือพื้นฐานของเราคือผมจะปลูกกล้วยก่อนครับ
ครับ
ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มี
อืม
อืม
ข่าตะไคร้ในหลังคันตรงนี้ก็ต้องมีของกินเกือบหมดทุกอย่างนะครับเช่น
ครับ
ค่ะ
มะละกอ อ่าเนี่ยมะเขือเนี่ยเช่นอย่างนี้นะครับได้เก็บกินทั้งปีนะครับ
ได้แล้วค่ะ
โดยเฉพาะมะเขือเราไม่ต้องไปปลูกนะครับเอาแค่เมล็ดไปหว่านหว่านทิ้งแล้วก็ขึ้นของเขาเองครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้ก็คือเทคนิคพิเศษที่ก่อนเราจะปลูกมะพร้าวนะครับก็คือเราขุดหลุม
ครับ
เขาเรียกว่าเทคนิคการทำหลุม
โอ้ อืม
ก่อนที่จะปลูกมะพร้าวครับคือเราขุดหลุม ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเซนลึกห้าสิบเซนนะครับ
ครับ
แล้วก็เอา ปุ๋ยหมัก ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นดิน
แกลบดำ
ดินเปลือกมันผสมแกลบดำครับที่หมักไว้หนึ่งปีกว่าครับสิบสามสิบสี่เดือนแล้ว
อืมอันนี้ไม่ใช่มาหมักในหลุมเป็นปีนะครับคือหมักไว้ที่
ใช่ใช่ใช่
ข้างนอก
ข้างนอกนะครับเป็นปี
ผสมผสมหมักไว้
ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็คือเตรียมจะปลูกแล้วครับ
ค่ะ
คือสวนมะพร้าวเราก็ชำไว้ที่บ้านก่อนจะได้ดูแลให้ต้นมะพร้าวแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ดินมันจะมีความชื้นพอเราใส่ไปนี้ความชื้นมันก็จะไล่ไปรอบข้าง
อืม อันนี้คือไม่ต้องผสมดินอีกทีใช่ไหมหรือว่าแบบนี้เลย
ไม่ไม่ไม่ ใช่ของผมใช้ใช้สูตรนี้แล้วครับเพราะว่าที่อื่นอาจจะใช้อย่างอื่นผมไม่ไม่ไม่รู้ครับ <laughs> แต่ว่าผมใช้ได้ผลแล้วครับว่ามีมะพร้าวที่ผมปลูกไว้ข้างล่างประมาณเกือบสองร้อยต้นตรงนั้นก็ได้ผลผลิตแล้วครับตรงนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามาแชร์กันตรงนี้ว่าวิธีการปลูก ทำไมมันลองลองไปทำตามดูนะครับหรือว่าต้นสองต้นก่อนก็ได้ถ้า ถ้าสวยงามเราก็ค่อยค่อยเพิ่มเอา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็จะไปทำเลยแต่ว่าตรงนี้ก็คือ
ครับอันนี้คือการเตรียมเนาะ
ใช่การ
เตรียมดิน
แล้วก็ต้นพันธุ์ก็เอามาชำไว้ที่บ้านก่อน
เตรียมหลุม ครับมันจะได้ดูแลง่ายกว่า
เพื่อเพื่อจะ ครับ
รอรอฝนตกฝนแรกมาก็ลงเลย
อ่า
อ๋อ
ครับ คือเทคนิคคือประมาณเดือนพฤษภา
ไม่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 ต้องรดน้ำเท่าไหร่เนาะ
ครับฝนตกวันไหนก็จะลงวันนั้นเลย
อืมอันนี้คือเตรียมรอฝน
ครับเตรียมรอฝนแล้วก็เตรียมระบบน้ำไปด้วยครับสำคัญ
เตรียมหลุมรอฝนแล้วก็ อ่า
อืม
พอดีกับ กับต้นกล้าที่เราชำไว้เนาะมันก็
อ่าพอดีกันเลย
พอดีกัน
ต้นกล้าเราช้ำไว้ประมาณ
มันก็จะแข็งแรง
สามสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยมันก็จะแข็งแรงรากมันจะออกเต็มถุงพอดีเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ได้พอดีประจวบเหมาะกันเลยลงสองปุ๊บปุ๊บไปเลยครับ
อ่า อืม
ค่ะอืม
<laughs> ยาวเลยครับตรงนี้ถ้าลงปุ๊บเราเตรียมหลุมไว้อย่างนี้ก็
อืมอันนี้ ครับ
แบบว่าเราไม่ต้องดูแลอะไรแล้วคือคือมาลงแล้ว
อ่า
ค่ะ
ให้แต่น้ำไหล
ให้ให้ธรรมชาติจัดการเขาเองเลย
จัดการเขาเองหมดเลยครับ
อ่ะ
เขาก็จะงาม
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งที่ปลูกแล้วมีผลแล้ว
อ่า
อ่า เอ่อ
ตัวนี้ก็คือก่อนปลูก
ว่า ใช่ก่อนปลูก
ไปดูหลังปลูก
ตอนที่ปลูกต้นนั้นก็เราก็เตรียมหลุมแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่เตรียมแบบนี้เหมือนกันครับ
ครับไป
ครับผม
พาไปชมเลยครับ
อ่าเลย
อ้าวตอนนี้ก็มาถึง สวนที่
ปลูกแล้ว
ได้ได้ไอ้ปลูกก่อน
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้ก็คือบอกวิธีปลูก
อ่าบอกวิธีเตรียมหลุมเตรียมหลุม
ตอนนี้ก็คือเตรียมหลุมครับตอนนี้ก็คือต้นที่เราได้ก็คือเป็นต้นที่สมบูรณ์
อ่า
อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกก็จะดก
อ่า
ตอนนี้เป็นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมก้นจีบครับตอนนี้เป็นแถว
ครับ
อืม
บ้านบ้านแพ้วบ่
ครับผม
นี่ครับ การเตรียมหลุมเตรียมอะไรเตรียม ต้นกล้า
ครับดูดินนะครับ
ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะลงปลูกแล้ว
ดินเขาจะร่วนมากเลย พอเราพอเราทำ ทำดินก่อนแล้วก็ปลูกต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตครับ อย่าอย่าไปปลูกก่อนแล้วก็ทำดินที่หลังนะครับมันมันจะยากมันจะดูแลยาก
นี่ครับดู นี่ก็ได้เก็บกี่รอบแล้วครับนี่
สี่ห้ารุ่นแล้วครับ
สี่ห้ารุ่นแล้ว
ครับผม
โอ้ ถ้าอย่างกรณีที่ ปลูกแล้วค่อยดูแลหลัง
จะยากครับ
มันจะโตช้าเนาะ
ตัวชาตัวชา
โตช้าแล้วก็ระยะอ่า หลายปีอ่ะกว่าจะออกจันทร์อ่ะ
ว่าจะออกจันทร์อันนี้ออกจันทร์ตั้งแต่สองปีหกเดือนครับ
สองปีหกเดือนอันนี้ออกจัน็ทร์อันนี้เข้าสามปี
ครับก ครับ สามปีกับสี่เดือนห้าเดือนแล้วครับ
อ๋อสามปีกับได้เก็บสองสามรุ่นแล้วเนาะ
ครับสามปีครึ่ง
แสดงว่ามันมันเกิดก่อนกำหนดเนาะ
<laughs> ไม่เนื่องจากเราทำให้ดินสมบูรณ์แหละครับมันถึงออกลูกเลย
อืม อ๋อ
อันนี้ก็ตัดนี่นะครับต้องตัดไป
ค่ะ
แสดงว่า
นี่ครับตัดนี้จะรอยตัดเนี่ย
ที่ที่ลูกมันออกไวกว่าปกติก็คือการบำรุงดินเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
การบำรุงดินทำให้ดินดีดิน มีคุณภาพก่อน
ใช่แล้วลูกเขาก็จะติด
ค่ะ
อ่า
เตรียมดินให้เรียบร้อย
ติดดกเหมือนกันเตรียมดิน
ตามตามธรรมดาไอไอจันแรกอ่ะคือไม่ค่อยติดลูกนะตามสังเกตดูแต่ว่า
ไม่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 อ่าไม่ไม่ค่อย
อืม
เนื่องจากว่าดินตรงนี้มันมันสมบูรณ์ถึงเขาก็ ออกมาก็ติดเลย
ค่ะ
เรื่องดินนี้ที่สมบูรณ์ก็คือคือเราทำให้มันสมบูรณ์นะครับแต่ก่อนนั้นก็เป็นดินทรายธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ โดยฝีมือของเรานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การการปรับปรุง
ใช่ครับ
การปรับปรุง
การปรุงเหมือนอย่างนี้มันก็ติดดกเลยครับแบบนี้
ดูครับ ติดมาตั้งแต่ ออกติดดินเถอะ
จ้ะ
ครับเนี่ย
เนาะ
ครับเนี่ย
อันนี้คือไม่เอาไว้ทำพันธุ์ใช่ไหมคะคือไว้ขายอ็ย่างเดียว
ก ก็ทำพันธุ์ก็ใช้ให้อายุหน่อยครับประมาณสัก
สิบปี
อ๋อ
สิบกว่าปี
อ่ะ
อื
ถึงจะทำพันธุ์ได้
มค่ะ
ต้องให้มันเขาเรียกว่าถ้าต้นอ่อนมันจะกลายพันธุ์ได้
ครับ ครับ แล้วเหมือน
อืมค่ะ
รอบข้างอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับก็จะมีพวก อ่า อันนี้ใบเตยครับ
ใบเตยน้ำหอม
ใบเตย มีผักน้ำมีมีหลายอย่างครับ
อันนี้ตัด ตัดตัดขายได้นะ
ขายได้ขายได้
ทำได้
ตัดขายได้ส่ง
มันให้จุดหอม
ตลาด ทำขนมทำอะไรได้ ก็พร้อมเลยนี่ทำใบเตย ใบเตยขนม <laughs> มะพร้าว มะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เชื่อคือตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมใบเตย
อืม <laughs> ยืนยันเลย
ยืนยันแล้วครับนั่งยันเลยครับตอนนี้ครับ
<laughs> ไม่ได้นั่งยันนะครับตอนนี้ยืนแล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ยมันอย่างเงี้ยครับ มะพร้าวน้ำหอมใบเตยครับ
ของกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สวยงามเหมือนเดิม
<laughs> นี่ครับนี่เห็นไหม โอ้
มาแล้วก็สดชื่น
นี่นะครับ เราก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับได้ดูทางการเตรียมหลุมการ อ่ายังไม่ตอนแรกยัง ไม่ได้ไอ ไอพ่อกล้าน่ะไอ นั่นน่ะ
อ่าพอกล้า
อ่าการเตรียม ชำชำ
การเตรียมหลุมก่อนนะแล้ววิธีการปลูกเดี๋ยว
อ่า
ชำต้นกล้า
ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปวิธีจำต้นกล้าอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน
ทำ ค่ะ
อืม ให้ให้ติดตามนะครับติดตาม
ก็ แล้วก็ปลูกด้วยนะคะ
ติดตามต่อไป
ต้องเอามะพร้าวมาปลูกให้ดูด้วย
ครับ เดี๋ยวปลูกปลูกก็ลงคลิปอีกครับตัวนั้น
อ่า
ค่ะใช่
ก็จะลงคลิปเหมือนกันใช่ครับ
เพราะว่าเทคนิคการปลูกมะพร้าวนี่มัน
อืม
อ่า
ไม่เหมือนปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะคะ
อืม อืมใช่
จะมีการ
แล้วก็ ร่องน้ำก็ มีน้ำตลอดเนาะ
มีน้ำตลอดครับตัวนี้ก็มีหอยปูปลาอยู่ในนี้หมดเลยครับ
น้ำใส
อืม
ไม่ต้องไปหากินทางไหนมาตรงนี้ก็คือที่เดียวจบเลยครับ
อุดมสมบูรณ์หมด เออโอเคเลยนี่
<laughs> ภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับตั้งแต่เริ่มปลูกทำหลุมปลูกก็ที่ได้ผลมากันจะเป็นภาพนี้เลย
เพราะเขาว่าไอ
ที่ใครวางผังไว้หรือว่าความฝันเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่แรกเขา
ถ้า